วันนี้เป็นวันสมโภชปัสกา หลังจากที่เราเดินในเส้นทางของมหาพรตเพื่อเตรียมสมโภชเป็นเวลา สี่สิบ วัน หลังจากนั้นในช่วงระยะใกล้เราใช้เวลา สาม วัน ในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ เพื่ออยู่เคียงข้างพระเยซูเจ้า และเตรียมใจสำหรับการต้อนรับข่าวดีที่พระองค์ทรงนำมาให้ด้วยการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์วันนี้พระวรสารของนบุญยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อ หนึ่งถึงเก้า นั้น ชี้บอกเราถึงท่าทีของเราในการที่จะต้อนรับข่าวดีของพระองค์ ต้อนรับการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์ ตลอดสามวันนี้เราค่อยๆเดินพร้อมกับพระองค์ พระองค์ถูกทอดทิ้ง พระองค์ถูกจับ พระองค์ถูกเฆี่ยนตีทรมาน ถูกตรึงบนไม้กางเขนดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนำไปสู่จุดจบของมนุษย์ทั้งหลาย นั่นก็คือการที่ทุกคนทุกชีวิตจบลงพร้อมกับความตาย แต่ของเราในขณะที่กำลังเดินไปในเส้นทางสายนี้เราเข้าใจดีว่า เพื่อจะสามารถไปถึงการกลับเป็นขึ้นมาจำเป็นต้องผ่านกระบวนการของความทุกข์ทรมานและความตายที่พระองค์ทรงต้องผ่าน จะมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นต่อเมื่อมีชีวิตเก่าที่ตายไป และมีพื้นที่ให้ชีวิตใหม่ที่มานั้นได้สามารถมีพื้นที่ที่สมบูรณ์ พระวรสารพูดถึงมารีชาวมักดาลา ซึ่งรอคอยด้วยความกระวนกระวาย หลังจากที่พระองค์ทรงถูกฝังไว้ในพระคูหาแล้ว จุดประสงค์ของเธอก็คือต้องการจะไปที่นั่นตั้งแต่แรก เพื่อจะได้สามารถที่จะดูแลสิ่งที่เธอคิดของเธอนั่นก็คือการดูแลพระกายของพระเยซูเจ้า เนื่องจากมีการฝังอย่างรีบเร่ง ฉะนั้นตั้งแต่ช่วงเวลาแรกที่อนุญาตให้ออกจากสถานที่เพื่อเดินทางไปที่พระคูหาได้เธอก็รีบเร่งออกไป และพระวรสารของนบุญยอนก็บอกไว้ว่าเธอออกไปในขณะที่ท้องฟ้ายังมืดอยู่ จุดประสงค์ของเธอก็เป็นจุดประสงค์ที่ชัดเจนของคนที่รักของคนที่เคารพพระอาจารย์ รีบเร่งมาเพื่อจะสามารถที่จะจัดแจงพระศพ ให้เรียบร้อยให้สมพระเกียรติ จุดประสงค์ที่เธอมา ความคิดที่เธอมาใน สถานการณ์แบบนี้และที่พระคูหาเช้าวันนั้น เป็นความคิดเดียวนั้นก็คือเธอตั้งใจจะมาพบพระเยซูเจ้า แต่พบพระเยซูเจ้าในฐานะที่ พระองค์สิ้นพระชนม์แล้วเพื่อจัดแจงพระศพของพระองค์ เธอไม่ได้มีความคิดในใจเลยแม้แต่นิดเดียวว่า หลังจากสามวันนี้แล้วพระองค์เคยบอกไว้ว่าพระองค์จะกลับเป็นขึ้นมาความคิดนี้ไม่ได้อยู่ในหัวของเธอเลย ฉะนั้น จุดประสงค์ของเธอนั้นก็คือมาเพื่อมาพบคนตาย ไม่ได้มาเพื่อมาพบผู้เป็นอยู่ ทันทีที่เธอเห็นหิน ที่ ปิดพระคูหาเปิดออก ความคิดแรกนั้นก็คือ พระองค์ ถูกเขานำไปไว้ที่อื่นแล้ว ฉะนั้น ไม่ได้มีความคิดแม้แต่น้อยว่าการที่พระคูหาเปิดออก จะเป็นสิ่งที่ชี้บอกให้เห็นโดยนัยยะ ว่าพระวาจาของพระองค์สำเร็จแล้วนั่นก็คือพระองค์ชนะความตายและออกมาจาก พระคูหาอย่างมีชัย สิ่งที่เธอคิดนั้นก็เป็นความกังวลเธอจึงรีบเร่งกลับไปและรายงานสถานการณ์ให้นักบุญเปโตร เมื่อ เธอไปถึงเธอก็พูดประโยคเดียวกันนั่นก็คือ เขาเอาศพพระอาจารย์ไปไว้ที่อื่นแล้วและไม่รู้ว่าไว้ที่ไหน ต้องการความช่วยเหลือของผู้ชายเพื่อจะมาหาพระศพ ที่มีคนเอาไป เปโตรกับยอห์น วิ่งไปที่พระคูหา เพื่อจะได้ไป ดูสถานการณ์ ความคิดของทั้งสองศิษย์ทั้งสองคนก็ยังเป็นความคิดเดียวกัน พวกเขากำลังไปตามหาว่าพระศพของพระองค์ถูกเคลื่อนย้ายไปที่ไหน แทนที่จะมีความคิดลึกๆอยู่ในใจว่าอ่าความจริงที่พระองค์เคยบอกเอาไว้ว่าวันที่สามพระองค์จะกลับเป็นขึ้นมา การที่ พระคูหาว่างเปล่าน่าจะเป็นตัวชี้บอกทำให้คิดได้สักนิด แต่ทั้งสองคนก็ยังอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่ว่าในตอนสุดท้ายของ พระวรสารตอนนี้ พวกเขายังไม่สามารถเข้าใจพระคัมภีร์ได้อย่างเต็มที่ และเชื่อว่าพระองค์กลับเป็นขึ้นมา เวลาที่ เปโตรกับยอห์นวิ่งไป ยอห์นก็รายงานว่าในฐานะที่เขาอายุน้อยกว่าเขาวิ่งไปถึงพระคูหาก่อน และสิ่งแรกที่เขาทำนั้นก็คือก้มเข้าไปมองดูพระคูหา ก็เห็นว่ามีผ้าพันพระศพ ผ้าพันพระเศียรวางไว้เรียบร้อยอยู่บนพื้น แต่ก็ไม่ได้เข้าไป จนกระทั่งเปโตรมาถึงแล้ว พอเข้าไป ทั้งสองคนก็เห็นสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือ ผ้าคลุมพระศพ กับผ้าพันพระเศียรถูกวางไว้อย่างเรียบร้อย เวลาที่เปโตรเข้าไปคนแรก ก็ได้เห็นผ้า แต่ไม่มีอะไรที่พูดเพิ่มเติม ทันทีที่ยอห์นตามเข้าไปเห็นทั้งผ้า และผ้าพันพระศพและผ้าพันพระเศียรนั้น มีประโยคหนึ่งตามมาก็คือ เมื่อเห็นแล้วพวกเขา จึงเริ่มเชื่อ ความเชื่อ ที่พวกเขามีนั้นมาจากตรงนี้คือไม่เห็นมีพระเยซูเจ้า จึงจำได้ว่า พระองค์เคยบอกไว้ว่าพระองค์จะกลับเป็นขึ้นมา เปโตรเข้าไปเป็นคนแรก แต่หลังจากที่มีการรายงานของนักบุญยอห์นว่าเปโตรได้เห็นผ้า ไม่มีการพูดต่อไปว่าเขาเชื่อ เมื่อมียอห์นเข้าไป เขาเห็น แล้วนั้นก็มีคำว่าเชื่อตามมา การเห็นจึงไม่ใช่เป็นการบ่งบอกให้เห็น ว่าบุคคลหนึ่งมีความเชื่อแล้วหรือยัง สิ่งที่เป็นหลักฐานที่บอกให้เห็นชัดเจนว่า ผ้าพันพระศพอยู่ที่นั่นผ้าพันพระเศียรอยู่ที่นั่นแสดงว่าพระองค์กลับเป็นขึ้นมา ถ้าหากว่ามีการนำพระศพของพระองค์ไปก็คงต้องนำไปในสภาพของผ้าพันพระศพ ผ้าพันพระเศียรไปด้วย สิ่งที่ทำให้ยอห์น เติมคำว่าและเชื่อเข้าไปนั้นจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่มองเห็นเพราะเปโตรก็มองเห็นเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้ยอห์นเชื่อนั้นก็คือ สิ่งที่เขาเองยืนยัน และยืนยันมาโดยตลอดว่า เขาคือ ศิษย์ผู้ที่พระเยซูเจ้าทรงรัก ฉะนั้นความรักจึงทำให้เขามองได้ไกลมากกว่าที่สายตาเห็น และเราก็มักจะพูดกันอยู่เสมอว่า ความรัก ทำให้เรามองเห็น ด้วยใจมองเห็นด้วย สายตาของจิตใจที่มองเห็นเลยสิ่งที่เห็นภายนอกไป ความ รู้สึกที่ว่าพระเจ้าทรงรักจึงเป็นตัวแปรตัวหนึ่งซึ่งช่วยทำให้ยอห์นเข้ามาถึงคำว่าเชื่อ เวลาเดียวกัน คำว่าเชื่อตรงนี้ ยังไม่ใช่มาจากความรักอย่างเดียวแต่มาจากการที่มีความรัก ความรักที่อิงกับพระวาจาของพระองค์ ฉะนั้นคนที่รักกันเขาจะเชื่อคำพูดของกันและกันเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเขาสัญญาเขาบอก ความรักกับพระวาจาจึงเป็นตัวชี้บอกให้เห็นถึงการเข้าไปถึงการกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้า มันไม่ใช่เป็นเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อย่างเดียวแต่จะต้องมีความรัก ความเชื่อมั่น และการยึดมั่นในพระวาจาที่จะสามารถนำมาถึงจุดนี้ได้ นักบุญเปาโลจึงบอกว่าการที่พระเยซูเจ้า ไม่ได้กลับเป็นขึ้นมา ความเชื่อของเราก็จะไร้ค่า เพราะว่า ความเชื่อของเราก็จะจบลงพร้อมกับการที่พระองค์สิ้นพระชนม์ถูกฝัง ถ้าจะพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็คือสิ่งที่เราเคยเชื่อในพระองค์ก็ถูกนำไปฝังพร้อมกับร่างของพระองค์ดูเหมือนว่าเป็นการจบสิ้นของทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทันทีที่มีการยืนยันว่าพระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาความเชื่อของเราจึงมีความหมายเพราะว่าความเชื่อนี้ นำเราหลุดพ้นจากความตายไปถึงชีวิตนิรันดร และเชื่อมั่นในบุคคลหนึ่งซึ่งในความรักยิ่งใหญ่ที่มี สามารถที่จะชนะได้ทุกอย่างแม้กระทั่งความตายเอง ฉะนั้นสำหรับเราในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์เรามาพบกับความจริง อันยิ่งใหญ่นี้ก็คือ พระเจ้าทรงอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ความตายไม่สามารถที่จะกีดกัน ความรักของพระองค์ความตายแค่เป็นทางผ่านเพื่อจะไปถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น คนที่เข้าไปถึงพระวาจาของพระเจ้า เวลาที่มีพระวาจาของพระเจ้าเป็นพื้นฐาน มีความรัก เชื่อมั่นในบุคคลที่ตรัสพระวาจานี้แล้วสองอย่างนี้จะทำให้เกิดมีความ เชื่อที่เกิดขึ้นได้ ทั้งหมดเหล่านี้ทำให้เราสามารถเห็นภาพที่งดงามมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาเห็นในช่วงสามวันสุดท้ายของพระเยซูเจ้านั้น กำลังนำเขาไปสู่ความโศกเศร้า และหลายๆคนก็ ถอดใจ หลายคนก็เดินทางกลับไปบ้านของตนเองหลังจากที่อาจารย์ที่เขาติดตามมาสามปีด้วยความหวังด้วยความเชื่อมั่นนั้น ลงเอยก็เหมือนกับทุกๆคนนั่นก็คือ สิ้นพระชนม์แล้ว ก็จบสิ้นลงไป แต่ สำหรับบุคคลที่เชื่อมั่นในพระเจ้าความตายแค่เป็นส่วนหนึ่ง จริงๆแล้วในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงมีชีวิตอยู่ พระองค์คอยบอกเขาครั้งแล้วครั้งเล่า บอกให้เขารู้ล่วงหน้าว่าสิ่งที่พระองค์กำลังทำสิ่งที่พระองค์กำลังเป็นอยู่นั้นจะมาถึงจุดไหนแล้วจะก้าวข้ามไปถึงที่ไหนบ้าง พระองค์จึงไม่ใช่เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งทำให้พวกเขาต้องแปลกใจทึ่งที่จู่ๆก็ถูกจับ ถูกนำไปตรึงกางเขนแล้วก็ สิ้นพระชนม์ แต่พระองค์บอกไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้น นอกนั้นก็ยังเตรียมใจพวกเขาในหลายๆครั้งบอกให้เขารับรู้ว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาจะต้องมองแล้วก็ติดตามพระอาจารย์ไปจนถึงที่สุด น่าเสียดายที่ว่าในช่วงที่พวกเขาอยู่กับพระองค์ ตลอดสามปีที่เขาได้ยิน เขาได้เห็น เขาก็เห็นเฉพาะสิ่งที่เขาต้องการ ฉะนั้นเวลาที่พระองค์พูดอะไรบางอย่างเขาก็คิดอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่พระองค์พูดถึงชัยชนะของพระองค์ เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นั้นพวกเขาก็คิดว่าเป็นชัยชนะของด้านการเมืองของอำนาจราชศักดิ์ แต่ในขณะที่พระองค์เลือกเส้นทางสายแห่งความรัก บัลลังก์ของพระองค์เป็นไม้กางเขน และนั่นคือจุดสูงสุดแห่งชีวิต ที่พระองค์ทรงนำมาแลก คืนซึ่งอิสรภาพของการเป็นลูกของพระเจ้าพวกเขากลับมองไม่เห็นจุดนี้ เป็นไปได้ที่ว่าเราจะดำเนินชีวิตเป็นศิษย์ของพระองค์และเราก็จะเลือกเฉพาะสิ่งที่เข้าทางเราในขณะที่พระวาจาของพระองค์พูดหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วที่สุดประวัติศาสตร์ก็คงจะซ้ำรอยเราก็จะ เห็นแต่ว่ายังไม่ถึงความเชื่อ ตาเราจะเห็นเฉพาะสิ่งภายนอกแต่ไม่เคยมองเลยเข้าไปตามที่ความเชื่อชี้นำถ้าเช่นนั้นการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์ก็ไร้ผลสำหรับเรา ในช่วงการสมโภชปัสกาจึงเป็นการรื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งว่าชัยชนะที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้นั้น จะเป็นชัยชนะของเราหรือไม่ขึ้นอยู่กับท่าทีของเราที่จะเชื่อและมั่นใจว่าเราแต่ละคนเป็นศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรัก